สวัสดีค่ะ พบกับ Nimda Variety นะคะ คลิปนี้มาอัปเดตความคืบหน้ารถไฟทางคู่สายเด่นชัย เชียงรายเชียงของนะคะ และสายบ้านไผ่ มุกดาหารนครพนมค่ะ ยกแรกเริ่มแล้วนะคะ ด้วยการประกาศขายซองประมูลราคากันแล้ว รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เอามาฝากทั้งสองเส้นทางค่ะ การรถไฟแห่งประเทศไทยได้เลิกขายซองประมูลรถไฟทางคู่สายใหม่แล้วค่ะ สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ ระยะทาง สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร วงเงินอยู่ที่ สองจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท โดยแบ่งสร้างเป็น สาม สัญญานะคะ ซึ่งกำหนดเนี่ยให้ยื่นซองวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้นายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ ได้เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา ได้มีการประชุมคณะกรรมการบอร์ดรถไฟ รับทราบความคืบหน้าโครงการรถไฟทางคู่สายใหม่ สอง เส้นทาง ก็คือสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของระยะทาง สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร วงเงินรวม เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะคะ และสายบ้านไผ่มุกดาหารถึงนครพนม ระยะทาง สามร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร วงเงินอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท เริ่มกันที่รถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะคะ ได้เริ่มประกาศขายซองประมูลไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ คือวันที่ สิบเก้า มีนาคมสำหรับการออกประกาศขายซองประมูลแล้วทั้ง สาม สัญญาเนี้ยได้จัดระบบจัดซื้อจัดจ้างให้เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-bidding นะคะ โดยการขายซองระหว่างวันที่ สิบเก้า มีนาคมถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม และให้ยื่นเสนอวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะคะ โดยจะประกอบด้วยสัญญาที่ หนึ่ง จากเด่นชัยถึงงาว ระยะทาง หนึ่งร้อยสาม กิโลเมตร ราคากลางจะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดหนึ่งหก ล้านบาท และสัญญาที่ สอง จากช่วงงาวถึงเชียงราย ระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร ราคากลางอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบสามจุดเจ็ดแปด ล้านบาท และสัญญาที่ สาม จากเชียงรายถึงเชียงของ ระยะทาง แปดสิบเจ็ด กิโลเมตร ราคากลางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกจุดสามหนึ่ง ล้านบาทค่ะ โดยข้อกำหนดของผู้รับเหมานะคะ จะเป็นได้ทั้งไทยและต่างชาติที่สนใจที่จะมายื่นประมูล ทั้งแบบรายเดียวหรือกิจการร่วมค้า แต่ต้องให้ผู้รับเหมาไทยเป็นแกนนำในสัดส่วนมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และผลงานจะต้องมีผลงานการก่อสร้างทางรถไฟ อุโมงค์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางไม่น้อยกว่า ห้า เมตร ผลงานโยธาเช่นถนน สะพาน ทางลอด ทางยกระดับ โรงซ่อมบำรุงรถไฟหรือรถไฟฟ้า ซึ่งงานก่อสร้างทางรถไฟและงานโยธาที่นำมาใช้ยื่นให้ใช้ผลงานภายในประเทศนะคะ ส่วนงานอุโมงค์ให้ใช้ผลงานภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ได้ และผลงานที่นำมาเสนอต้องเป็นผลงานที่แล้วเสร็จตามเงื่อนไขสัญญาไม่เกิน ยี่สิบ ปี และที่สำคัญต้องไม่เป็นผู้ทิ้งงานค่ะ และรายละเอียดการก่อสร้างนะคะสำหรับโครงการนี้ก็จะประกอบไปด้วยงานก่อสร้างทางรถไฟ งานก่อสร้างงานอุโมงค์รถไฟ งานก่อสร้างสถานีรถไฟและป้ายหยุดรถ งานก่อสร้างถนนยกระดับข้ามทางรถไฟ ถนนลอดใต้รถไฟและงานรื้อย้ายสิ่งปลูกสร้างและอุปสรรคต่างๆที่อยู่ในเขตพื้นที่โครงการ พร้อมสร้างรั้วสองข้างทางตลอดแนวเส้นทาง เพิ่มความรวดเร็วความปลอดภัยในการให้บริการ และระบบติดตั้งอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคมตลอดทั้งสายทาง มีระยะเวลาก่อสร้าง เจ็ดสิบสอง เดือน และจะส่งมอบพื้นที่ก่อสร้างให้แล้วเสร็จภายใน สอง ปีค่ะ จากรายละเอียดใน ที โอ อาร์ นะคะ เป็นการเปิดกว้างให้มีการแข่งขันมากยิ่งขึ้น โดยให้ผู้รับเหมารายกลางที่รับงานก่อสร้างถนนสะพานทางลอด สามารถร่วมรับเหมากับต่างชาติได้ ในขณะที่รายใหญ่ไม่ว่าจะเป็นชอการช่าง ชิโนไทย เอนจิเนียริ่ง อิตาเลียนไทย ยูนิคเอนจิเนียริ่ง นวรัตน์พัฒนาการ ก็อาจจะได้เห็นผู้รับเหมารายใหญ่ของไทยเราร่วมกันประมูลนะคะ ซึ่งก็มีกระแสข่าวว่าอย่างเช่นชอการช่างอาจจะร่วมมือกับชิโนไทยนะคะ เหมือนที่ร่วมมือกันก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมถึงมีนบุรี เราคงต้องดูกันต่อไปว่าใครจะเป็นผู้ชนะการประกวดราคาในครั้งนี้นะคะ ซึ่งจะประกาศในวันที่ แปด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ และคาดว่าจะลงนามสัญญากันในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะคะ โดยจะใช้เวลาก่อสร้างประมาณ หก ปี คาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกสี่ การรถไฟแห่งประเทศไทยจะเผยแพร่ประกาศและเอกสาร ที โอ อาร์ โครงการรถไฟทางคู่สายบ้านไผ่ถึงนครพนมนะคะ ระยะทาง สามร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร วงเงินก่อสร้างอยู่ที่ ห้าจุดห้าสี่ หมื่นล้านบาท ด้วยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-bidding เช่นเดียวกันนะคะ ผ่านเว็บไซต์ของการรถไฟแห่งประเทศไทย จากนั้นในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมก็จะเปิดให้เอกชนยื่นข้อเสนอและเสนอราคา ทั้งนี้นะคะจะประกาศผลผู้ชนะการประกวดในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม และลงนามในสัญญาวันที่ หก สิงหาคม สองห้าหกสี่ ซึ่งเส้นทางนี้จะใช้เวลาก่อสร้างประมาณ สี่ ปี และคาดว่าจะเปิดให้บริการในปี สองห้าหกเก้า สำหรับรถไฟทางคู่สายบ้านไผ่ถึงนครพนมนะคะ จะแบ่งงานออกเป็นสองสัญญา ได้แก่สัญญาที่หนึ่งคือจากช่วงบ้านไผ่ถึงหนองพอกระยะทางหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตร วงเงินก่อสร้างอยู่ที่ สองจุดเจ็ดหนึ่ง หมื่นล้านบาท และสัญญาที่สองช่วงหนองพอกถึงสะพานมิตรภาพสามที่จังหวัดนครพนมนะคะ ระยะทางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตร วงเงินก่อสร้างอยู่ที่ สองจุดแปดสาม หมื่นล้านบาท มีข้อสังเกตนะคะในร่าง ที โอ อาร์ ทั้งสองโครงการที่ประกาศอยู่บนเว็บไซต์ของการรถไฟเนี่ยเพื่อรับฟังความคิดเห็นก็พบว่าเป็นการก่อสร้างทางรถไฟทางคู่ที่มีขนาดรางหนึ่งเมตร ซึ่งเป็นขนาดเดียวกันกับรถไฟทางคู่ทั่วประเทศ โดยในส่วนของการก่อสร้างชานชาลานะคะ สถานีต่างๆทั้งสองเส้นทาง เป็นชานชาลาที่มีความสูงแตกต่างกันไป โดยสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของเนี่ยชานชาลาจะมีความสูงอยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตรนะคะ ในขณะที่สายบ้านไผ่มหาสารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนม มีความสูงชานชาลาอยู่ที่แปดสิบเซนติเมตร ก็ยังเป็นประเด็นปัญหาที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะคะสำหรับการสร้างความสูงชานชาลาหนึ่งร้อยสิบเซนว่าทำไมสร้างแล้วเนี่ยการรถไฟน่าจะทำให้เป็นตามมาตรฐานของทั่วโลก เพื่อประโยชน์ของผู้โดยสารแล้วก็เป็นการยุติปัญหาที่มีมานานเรื้อรังจะได้ไม่ต้องปรับแก้กันในอนาคตเพื่อลดงบประมาณนะคะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะจะมีคำชี้แจงจากตัวแทนของการรถไฟแห่งประเทศไทย แต่ประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังไม่เห็นด้วยกับการที่จะปรับแบบความสูงของชานชาลาให้ลดต่ำลงค่ะ สำหรับโครงการรถไฟทางคู่จากเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะคะ จุดประสงค์หลักก็เพื่อขนส่งสินค้าจากไทยไปจีน ผ่านสองช่องทางก็คือท่าเรือพาณิชย์เชียงแสน และสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่ที่เชียงของนะคะ เป็นทางรถไฟขนาดหนึ่งเมตร สามารถรองรับน้ำหนักกดเพลาสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ ตัน และรองรับรถไฟขนาดใหญ่สุดของการรถไฟแห่งประเทศไทย ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในโครงการก็จะมีอุโมงค์ สี่ แห่งระยะทาง สิบสามจุดสี่ กิโลเมตร มีสถานี สาม รูปแบบนะคะ ก็คือสถานีขนาดใหญ่ ขนาดระดับจังหวัด ขนาดเล็ก และป้ายหยุดรถไฟนะคะ โดยโครงการเนี่ยคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ การคาดการณ์ว่าในปีที่เปิดให้บริการจะมีผู้โดยสารประมาณ สี่พันแปดร้อยสิบเอ็ด คนต่อวัน ส่วนปริมาณสินค้าในปีแรกถ้าไม่รวมการส่งสินค้าจากจีน คาดว่าจะมีปริมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบเก้า ตันต่อปี แต่ถ้ารวมการขนส่งจากจีนคาดว่าจะมีปริมาณมากถึง หนึ่งล้านหกแสนสามพันหกร้อยหกสิบเก้า ตันต่อปี สำหรับเส้นทางรถไฟทางคู่จากบ้านไผ่ถึงนครพนมนะคะ ก็จะไปเชื่อมต่อที่สะพานมิตรภาพแห่งที่สามเป็นจุดสิ้นสุด ไปเชื่อมกับทางลาวที่แขวงสะหวันนะเขตและแขวงคำม่วน ขนาดรางรถไฟอยู่ที่ขนาด หนึ่ง เมตรนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับระบบรางเดิมของการรถไฟที่มีอยู่ รองรับการเดินรถขนาดความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับคาดการณ์ผู้โดยสารนะคะ ในปีแรกที่เปิดให้บริการอยู่ที่ สามล้านแปดแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบ คนต่อปี มีปริมาณสินค้าขนส่งในเส้นทางนี้ประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ตัน นอกจากนี้นะคะ รถไฟสายบ้านไผ่ถึงนครพนม ยังเป็นการเชื่อมรถไฟโครงการภาคตะวันออกไปภาคตะวันตกหรือ East West Corridor เส้นทางจากแม่สอด นครสวรรค์ บ้านไผ่ นครพนม ซึ่งรวมระยะทางกันแล้วประมาณ เก้าร้อยสอง กิโลเมตร เป็นอีกหนึ่งความคืบหน้าของโครงการรถไฟทางคู่นะคะ ที่หลายๆคนก็แอบถามเข้ามาทางคอมเมนต์ แอดก็พยายามหาข้อมูลมาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าข้อมูลมีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ และถ้าท่านชอบและเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและขอบคุณทุกๆกำลังใจ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ